นะครับในเมื่อเราติดตั้งโปรแกรม Sonar แปดจุดห้า เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปติดตั้งโปรแกรม เสริมนะครับที่ใช้ร่วมกันกับ Sonar นะครับ เพื่อเราจะ สามารถเล่นกับ คาราโอเกะได้นะครับ ให้ท่านไปคลิกนะครับตรงที่โปรแกรม เสริมนะครับอยู่นะครับ ไม่ว่าของท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ของผมจะเอามา โชว์ไว้อยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ครับ มันก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ อันดับแรกนะครับก็ ให้ท่านไปติดตั้งนะครับ เอ เอส ไอ โอ สี่ อ ก่อนนะครับ ก็ run นะครับ ติ๊กถูกตรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็ next เลยครับ next ไปเลยครับ หลังจากนั้นก็เสร็จนะครับ กด finish นะครับ ต่อไปเราจะไปติดตั้งตัวที่สองนะครับ เป็น Lighting Pro นะครับ ก็ run admin นะครับ กด yes นะครับ ก็ next นะครับ แล้วก็ yes นะครับ เรามาถึงหน้าตา ตรงนี้นะครับ ให้ท่าน มาดูนะครับว่าเราจะสั่งให้โปรแกรมตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็มากด browse นะครับ จำไว้นะครับคือ Lightning Pro เราต้องสั่งให้มาอยู่ที่โปรแกรม Drive C สามสิบสอง บิตนะครับ ก็คือ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ พอเราเปิด Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก มาแล้ว แล้วให้เราสั่งให้โปรแกรมนี้ไปอยู่ที่ Cakewalk นะครับ ก็เอาเมาส์มาติ๊กตรง Cakewalk แล้วก็กดโอเค นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับว่ามันจะเป็น Drive C Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็ Cakewalk นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่าน next ไปเลยครับ next ครับ แล้วก็ fit finish ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้มาติ๊กกากบาทออกเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่สามคือ Loop MIDI นะครับ โปรแกรมนี้คือ เป็นโปรแกรมที่เราจะ ใช้เชื่อมต่อระหว่าง Sonar กับคาราโอเกะนะครับ ก็ดับคลิกเข้าไป แล้วก็ run admin นะครับ แล้วก็กด yes นะครับ หลังจากนั้นก็เราจะมาใส่เครื่องหมายถูกตรงปุ่มสี่เหลี่ยมข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็กด install นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านมาดูปุ่มสี่เหลี่ยมสองปุ่มข้างล่าง เราก็ ไม่กดโค้ดนะครับ เราจะมากดปุ่มสี่เหลี่ยมตัวแรกก่อนนะครับ เราจะสร้างพอร์ตให้มันสักหนึ่งพอร์ตก่อนนะครับ ครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ มันยังไม่มีพอร์ตนะครับ เพราะเรายังไม่ได้สร้างพอร์ตนะครับ ให้ท่านมาดูปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะครับ คือแล้วเราจะสร้างพอร์ต เราก็มาติ๊กตรงเครื่องหมายบวกนะครับ ครับ ก็จะได้พอร์ตมาหนึ่งพอร์ตนะครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับ เราสร้างพอร์ตให้แล้วนะครับ เพื่อเราจะไปสร้างโปรเจกต์ในโปรแกรม Sonar นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็การติดตั้งโปรแกรม โซน่า แปดจุดห้า และโปรแกรมเสริมนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ติดตั้งได้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้ามือใหม่นะครับ ก็ค่อยศึกษานะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราไม่ได้เป็นโดยกำเนิดนะครับ เราต้องศึกษาเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ